สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนอีกแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องกุ๊กไก่ไข่ทองคำค่ะ โอเคค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กับในส่วนของ Megagame เช่นเดียวเช่นเดิมนะจ๊ะเป็นค่ายที่ love มากเลยทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะกุ๊กจะมาลองเชิงหรือหยั่งเชิงเช่นเดิมนะจ๊ะกับยอด สองพัน บาทจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยกุ๊กจะเล่นเป็นในส่วนของค่ายไหนเกมไหนนะจ๊ะว่าจะปังหรือเปล่าจะพังหรือเปล่านะคะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวกุ๊กขอเลือกเกมสักครู่นะว่าจะ เล่นเกมไหนทุกคนดูดีอะนะ อืม เกมอะไรดีอะทุกคน เกมมันน่าเล่นหมดเลยอะคือเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเล่นอะไรดีอะทุกคน เอ่อ มีแต่เกมน่าเล่นนะทุกคน อ่า เจอแล้วจ้าเล่นเกมนี้แหละ เราจะมาเล่นน้องแพนกวินของเรานั่นเองนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะเรามาปรับยอดเดิมพันก่อนนะคะว่าจะเท่าไหร่ดี ยี่สิบบาทนั่นแหละไปค่ะทุกคน ไปกันต่อจ้ะ อืมทำไมเงียบอย่างนี้ล่ะ โหย หรือดวงเราจะไม่สมพงษ์กับน้อง <laughs> โอเคทุกคนไปกันต่อมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ ไปต่อจ้ะ ก็ก็ไม่นะจ๊ะ ไปค่ะไปค่ะ ไหลต่อไหม ก็ไม่นะจ๊ะ อือหือ ไปต่อไม่นะจ๊ะไม่นะจ๊ะ เอ๊ะหรือว่าเราดวงไม่สมพงษ์กับน้องเพนกวินหรือเปล่านะ น้องไม่น่ารักหรือเปล่า ฮ่าทุกคน มาถึงก็เงียบกริบเลยนะจ๊ะเงียบกริบเลยจ้ะ อืม คุ้มไหมนะคะถามใจคุณดูนะคะคุ้มไหมนะ เราจะไปต่อไหมทุกคนหรือ เราจะเปลี่ยนเกมเดียว อืม เปลี่ยนเกมดีกว่าเนาะ คือเหมือนจะไม่รุ่งเลยอะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวขอเลือกเกมใหม่อีกรอบนึงก่อนนะจ๊ะ เกมอะไรดีอะทุกคน อืม อ่ะ เกมนี้แหละ เราจะพาทุกคนนะคะ บินไปเที่ยว BALI กันนะจ๊ะ หรือวันหยุดพักผ่อนของ BALI นั่นเองจ้า โอเคค่ะ เราก็มาปรับยอดเดิมพันของเราเช่นเคยนะคะทุกคน ไปจ้า ไปกันเลยจ้า อือหือ มาแล้ว อือหือ ทุกคน คุ้มปะ ถามจริงคุ้มปะ ไปค่ะ ไปกันต่อทุกคน ก็ยังนะจ๊ะ ก็ยังเงียบอยู่นะจ๊ะ มาแล้วจ้ะ อื้อหือ ยังไม่สุดนะคะ ยังไม่สุดนะคะ โอ้โห มาไหม อืม ก็ยังนะจ๊ะ ไปกันต่อทุกคน เราอย่าไปย่อท้อต่อความยากลำบากของเรานะคะ ไปจ้า มาไหม ไม่ค่ะ ไม่ ไม่มีอะไรมา เป็นไรก่อน กุ๊ก เป็นไรก่อน โอเคค่ะ ไปกันต่อทุกคน เราอย่าไปย่อท้อนะจ๊ะ ไปจ้า อือหือ มาอีกไหม อืม น่าเสียดายนะทุกคน ซื้อเลย ซื้อไปเลย เราจะไม่ทนนะ เราจะไม่ทนแล้วนะทุกคน โอเคค่ะ รอบนี้เราก็ได้มาทั้งหมด แปด free spin ของการหมุนของเรานะคะ ไปจ้า ไปจ้า อื้อหือ ไม่ไหลนะทุกคน ไม่ไหลนะ ขอหน่อยนะคะ ขอ อื้อหือ มาแล้วทุกคน มาแล้ว อือหือ ยังไม่สุดนะ ยังไม่สุดนะ ไปกันต่อทุกคนเลยอีกห้า free spin นะคะ อ้อ เข้าไหม อือหือ ไปต่อ อื้อหือไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ไปเรื่อยๆเลยจ้ะ มาจ้ะ อย่าทำให้ผิดหวังนะคะ อย่าทำให้ผิดหวัง โอ้โห คูณแปดแล้วนะทุกคน คูณเก้าไปแล้วจ้า อื้อหือ โอเคค่ะ รอบนี้เราก็ได้มาทั้งหมดนะคะ ได้มาทั้งหมด หกร้อยยี่สิบเอ็ด บาทจ้า เหลืออีกห้า free spin นะทุกคน มาอีกไหม อือหือ ต้องมาต่อแล้วนะ ไหลไปอย่าหยุดค่ะ อือหือ ทุกคน โอ้โห ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ เพื่อนๆที่น่ารัก <laughs> อะไรครับเนี่ยเล่นอะไรคะเนี่ย โอเคค่ะ สำหรับรอบนี้นะคะ เราได้มาทั้งหมดนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทจ้า เรายังเหลืออีกสี่ free spin นะทุกคน อืม ไหลต่อไปเรื่อยๆเลยลูก เอ้ย ฟรีในฟรีหรือเปล่า ฟรีในฟรีหรือเปล่า อือหือ ฟรีในฟรีจริงๆแหละ มา อื้อหือ น่าเสียดายทุกคน น่าเสียดาย โอเคค่ะ สำหรับรอบนี้เราได้มา สามร้อยสิบห้า บาทจ้า เหลืออีกสาม free spin นะทุกคน เราได้เพิ่มอีกแปด free spin ค่ะ เท่ากับเราได้ทั้งหมด สิบเอ็ด free spin นะทุกคน ไม่ธรรมดาจริงๆนะ เราจะแพ็คกระเป๋าไปเที่ยว BALI กันนะคะ อืม ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไหลต่อเลยไหมจ๊ะ อืม ไปให้สุดลูก ไปให้สุด โอ้โห สุดยอดนะคะ สุดยอด โอเค ยังโอเคอยู่ ยังโอเคอยู่ รอบนี้นะคะ เราก็ได้มาทั้งหมดนะคะทุกคน เจ็ดร้อยสอง บาทจ้า แล้วยังเหลืออีกหก free spin นะคะทุกคน อือหือ มาไหม อืม ยังนะคะ ยังนะคะ แต่ว่าเราได้คูณสิบแปดมาทุกคน เราก็ได้มาทั้งหมดนะคะ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทจ้า เหลืออีกสี่ free spin นะทุกคน อือหือ คูณสิบแปดไปอีกจ้า คือโอเคเลยนะ BALI อะทุกคน เราได้มาทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ชอบค่ายเดียวกับกุ๊กนะคะ อยากปังเหมือนกุ๊กนะ เดี๋ยวกุ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ สามารถกดสมัครได้เลยนะจ๊ะ มีพี่ๆแอดมินเนี่ยคอยตอบเพื่อนๆเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ รอบนี้นะคะทุกคนเราก็ได้มาทั้งหมดนะคะ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อยสี่สิบบาทจ้า แล้วก็เหลืออีกหนึ่ง free spin นะจ๊ะทุกคน ถือว่าโอเคนะทุกคน ยอดรวมของเราตอนนี้นะคะ ได้ทั้งหมด สามพันห้าร้อยสิบสอง บาทนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้กุ๊กพอแค่นี้ดีกว่า เพราะกุ๊กได้กำไรมา สองพัน กว่าบาทแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า